เซจินและภูริมบังเอิญเจอกันเมื่อช่วงวันคริสต์มาสเมื่อหนึ่งเดือนก่อน เรื่องราวของทั้งคู่จะวุ่นวายและฟินขนาดไหนไปติดตามรับชมกันเลย กับซีรีส์ Four Seasons Why I Hate Xmas ทุกคนแอดเจอปัญหาดูนี่สิ ไม่มีพื้นที่เก็บข้อมูลอีกแล้ว เครื่องนี้ก็ด้วย เครื่องนั้นก็ด้วย จะทำยังไงดี คอหนังคอซีรีส์อย่างแอดไม่ต้องแปลกใจเลย ทั้งรูปทั้งคลิปเต็มเครื่องไปหมด ไม่รู้จะเยอะไปไหน แอดก็นั่งหาข้อมูลทั้งวันเลย ด้วยความที่ไม่อยากเสียเงินซื้อเมมเพิ่ม แล้วก็ไปเจอแอปนี้มา Terabox แอปสำรองข้อมูลที่ให้พื้นที่จัดเก็บมากถึง หนึ่งพันยี่สิบสี่ กิกะไบต์ เก็บรูปได้ถึง สี่แสน รูป และวิดีโอได้อีก หนึ่งแสน วิดีโอ แถมยังให้ใช้งานฟรีๆกันตลอดอายุอีกด้วย เคยใช้แอปอื่นก็ให้แค่ สิบห้า กิก ที่อยากใช้เพิ่มก็ต้องเสียเงินซื้ออีก ดูมือถือ สอง เครื่องนี้ของแอดสิ เครื่องที่ไม่มีแอปเมมเต็ม เครื่องค้างมาก หลังสำรองข้อมูลไว้ใน Terabox ก็ลื่นปื๊ด มีพื้นที่เหลือเยอะกว่าเดิมมากจริงๆ ปลื้มมาก ของมันต้องมีแล้วล่ะ แนะนำเลย แปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะ ขณะที่เซจิน พระเอกของเรื่องกำลังทำงานพาร์ทไทม์อยู่ในร้านกาแฟแห่งหนึ่ง จู่ๆสาวหน้าใสอย่างภูริมก็เข้ามาทักทายเขา เพราะเธอต้องการติดต่อเจ้าของร้านเพื่อหวังจะเช่าพื้นที่ในร้านมาทำผับรายวันของเธอ พระเอกจึงโกหกไปว่าเขานี่แหละเป็นเถ้าแก่เพื่อตัดปัญหาความวุ่นวายต่างๆ และไม่รับข้อเสนอที่นางเอกบอกมาทั้งนั้น สิ่งที่นางเอกพูดมันช่างน่ารำคาญชะมัดสำหรับเขา นั่นเพราะเขารู้ดีว่าเมื่อใกล้ถึงวันคริสต์มาสทีไรมันจะวุ่นวายทุกที และพระเอกก็ย้อนคิดถึงเรื่องราววันคริสต์มาสเมื่อปีก่อนที่ร้านต้องวุ่นวายมากกับการจัดเตรียมวันคริสต์มาสและลูกค้าก็ถาโถมเข้ามาสั่งออเดอร์กันเยอะมาก จนเขาแทบทำงานไม่ทันแถมเพื่อนพนักงานพาร์ทไทม์ยังหายหัวไปอีก พระเอกเลยเกลียดวันคริสต์มาสเอามากๆ พระเอกรีบตอบนางเอกไปว่ายังไงก็ไม่ให้เช่านางเอกก็บอกว่าเจ้าของร้านไม่ต้องมาที่เธอเช่าก็ได้ พระเอกเลยหลุดปากออกไปว่าปกติเถ้าแก่ก็ไม่มาอยู่แล้ว นั่นทำให้นางเอกรู้ว่าเขาไม่ใช่เจ้าของร้าน จึงได้ขอให้พระเอกเอาเบอร์ติดต่อให้หน่อย เธอจะติดต่อไปเอง แล้วก็เลยไปเห็นนามบัตรของร้านพอดีนางเอกจึงได้เอาไปและไปติดต่อเจ้าของร้านเอง แล้วเจ้าของร้านก็โทรมาบอกพระเอกว่าตกลงจะให้นางเอกเช่าร้านเป็นผับรายวันด้วย พระเอกถึงกับบ่นว่าให้ตายสินางเอกจัดเตรียมพื้นที่ร้านบางส่วนเพื่อจัดผับรายวันของเธอ อธิบายให้พระเอกฟังต่างๆนานา แต่เขาก็ไม่สนใจ แล้วก็บอกว่าเธอทำอะไรก็ทำไป อย่ามายุ่งกับเขาก็พอนางเอกก็บอกว่างานที่เธอจะจัดมันสนุกจะตาย จะได้เจอคนแปลกหน้ามากมาย และผูกมิตรกันด้วย คนโสดอย่างเธอก็อาจได้เจอเนื้อคู่ของตัวเอง พระเอกก็บ่นว่าสนุกตรงไหนไม่เห็นมีประโยชน์นางเอกก็บ่นว่าคิดอะไรบิดเบี้ยวไปซะหมด สงสัยพระเอกจะไม่เคยมีแฟนมาก่อน ทำให้พระเอกคิดย้อนไปตอนที่เขาต้องเลิกกับแฟน เพราะไม่มีเวลาเอาใจใส่เธอ จนเธอขอเลิกไปนางเอกเห็นพระเอกกังวลมาก เธอจึงได้บอกว่าพระเอกนั้นแค่ทำงานของตัวเองไปก็พอ ส่วนเรื่องงานที่เธอเช่าพื้นที่จัดผับรายวัน เธอจะรับผิดชอบทำเองทั้งหมด แต่แล้วเมื่อถึงเวลาจัดงานมันก็ไม่เป็นอย่างนั้น พระเอกต้องวุ่นวายกับการจัดของในครัวเพื่อช่วยนางเอกด้วย พระเอกก็โคตรเซ็งเลยนางเอกก็ไม่คิดว่าลูกค้าจะเยอะขนาดนี้เต็มร้านไปหมดจนเธอทำงานแทบไม่ทัน เลยต้องขอโทษพระเอกและขอร้องให้เขาช่วยเธอด้วยนางเอกแค่คิดว่าเธอเหงามาก ก่อนหน้านี้เพื่อนในมหาลัยก็ไปเที่ยวกันหมด และทุกคนก็มีแฟน เธอจึงคิดหาอะไรทำเพื่อแก้เซ็งนั่นเอง เพื่อนจึงเสนอให้จัดผับรายวันสินางเอกเห็นดีเห็นงามด้วยเผื่อจะได้เจอผู้ชายในฝันของเธออย่างมาดองซอก ดาราเกาหลีที่เธอชอบ จึงมาจัดงานนี้ขึ้น และมันก็ผิดคาดที่มันไม่สนุกอย่างที่คิด เพราะเธอต้องวุ่นวายกับงาน จนไม่มีเวลามองหาชายในฝันเลย พระเอกก็ต้องยุ่งจนเวียนหัวไปด้วย จึงได้เข้าไปต่อว่านางเอก และเลิกทำตัวสุภาพกับเธอ เพราะเขาเริ่มโมโหหนักมากนางเอกยังขอร้องให้เขาช่วยเธอต่อ เพราะเพื่อนตัวดีที่เสนอจะจัดงาน และบอกจะช่วยก็หายหัวไปแล้ว ต่อมารุ่นพี่คิม ดันทำแก้วแตกนางเอกก็เลยต้องมากวาดเก็บเศษแก้ว รุ่นพี่ก็บอกว่าเขาจะจัดการเอง แต่นางเอกบอกว่าเธอไม่กล้าใช้คนที่กำลังอกหักอยู่หรอกนะ รุ่นพี่เลยแซวว่าให้นางเอกหาแฟนซะสินางเอกก็บอกว่ายุ่งจะตาย อีกอย่างไม่มีหนุ่มอย่างมาดงซอกสักคน เธอคงได้ขึ้นคานแน่ๆ แต่แล้วจู่ๆก็เหลือบไปเห็นผู้ชายคนหนึ่ง ที่แหมหุ่นพี่แกล่ำอย่างกับมาดงซอกจริงๆนางเอกก็ดีใจมากที่เจอหนุ่มในฝันเขาแล้ว พระเอกทักทายพี่คังซานชวนเขามาทำงานพาร์ทไทม์ด้วยกัน แต่พี่เขาก็ไม่สนนางเอกเห็นเข้าจึงรีบเข้าไปหาพระเอกทันที แล้วก็บอกให้เขาช่วยติดต่อหนุ่มที่เพิ่งคุยด้วยให้กับเธอนางเอกก็ตื้อหนักมากให้พระเอกช่วย เขาจึงคิดเงื่อนไขขึ้นมาได้ว่า จะช่วยก็ต่อเมื่อนางเอกยอมมาทำงานพาร์ทไทม์กับเขานางเอกก็ตอบตกลงทันที พระเอกเลยบอกว่าจะรีบขอเบอร์มาให้ก็แล้วกันนางเอกดีใจมากรีบขยันขันแข็งทำงานต่อในร้านเองทั้งหมด ในงานนี้พระเอกยังได้เจอกับฮาริมเพื่อนสาวสุดห้าวของเขาด้วย รุ่นพี่คิมท่าทางเบื่อลอยยังคงเศร้าๆกับอาการอกหัก และนั่งคิดถึงเรื่องราวของตัวเองกับแฟนสาวคนสวย ทั้งคู่ไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆ และรุ่นพี่ก็ชอบถ่ายวิดีโอเก็บไว้ แต่แล้วพวกเขาก็เลิกกันในตอนที่คบกัน หนึ่งพัน วัน รุ่นพี่คิมที่เพิ่งอกหัก จึงตอบรับคำชวนของนางเอกมางานที่ผับรายวันที่เธอจัดขึ้น เพื่อจะได้หายเศร้าซึมได้บ้าง แล้วเขาก็พยายามกินดื่มเต็มที่เพื่อลบความหดหู่ในใจ แต่เมื่อได้ยินเสียงเตือนข้อความในมือถืออีกสามวันจะถึงวันเดทสิ้นปีกับแฟน ซึ่งทั้งคู่จองคลาสทำอาหาร และไปเที่ยวด้วยกันไว้ในช่วงวันคริสต์มาสด้วยกัน เลยทำให้รุ่นพี่คิมนั้นเป็นอีกคนหนึ่งที่เกลียดวันคริสต์มาสมากๆ เพราะมันยิ่งตอกย้ำให้เขาคิดถึงแฟนที่เลิกกันไปแล้วฮาริมสาวสวยสุดห้าวแถมยังโสดมาตั้งแต่เกิด ยังไม่รู้ว่าช่วงสิ้นปีจะทำอะไรดี เคยเป็นนัดบอดดูตัว แต่ก็พังไม่เป็นท่า เพราะดันไปด่าผู้ชายที่เพิ่งนัดบอดด้วยกันว่าปากหมา เพียงเพราะเขาพูดจาไม่เข้าหูเธอ ฮาริมที่ดูเป็นสาวห้าวแต่ดันปอดแหกกับเรื่องความรักและไม่สนใจการมีแฟน และเธอมาที่งานนี้ เพราะเห็นว่ามันมีการแข่งดื่มเร็ว คนที่ได้ที่หนึ่งจะได้ดื่มเหล้าไม่อั้นอีกด้วย แค่นั้นก็เพียงพอสำหรับเธอแล้ว เพื่อนๆก็ชวนกันไปเที่ยววันคริสต์มาสเลยมาชวนฮาริมไปด้วย แต่ฮาริมก็ไม่ได้สนใจ เพราะเธอชอบอยู่คนเดียวมากกว่า แต่เพื่อนก็บอกว่าวันพิเศษทั้งทีจะอยู่เหงาๆไปทำไม หมกตัวอยู่ในห้องคนเดียวมันน่าสงสาร ฮาริมก็บอกว่าไม่น่าสงสารหรอก วันคริสต์มาสอยู่คนเดียวแล้วจะทำไม รุ่นพี่คิมก็เห็นด้วยกับที่ฮาริมพูด คนเรามันมีวิธีสนุกต่างกัน จะมาบังคับให้คนอื่นฉลองด้วย เป็นวิธีคิดที่หัวโบราณมากๆ รุ่นพี่คิมกับฮาริมคุยกันถูกคอจนเพื่อนๆกลับไปกันหมด ทั้งคู่ก็ยังนั่งดื่มกันต่อ ฮาริมถามรุ่นพี่คิมไปว่าจะไปไหนในวันคริสต์มาส เขาก็บอกว่าคงทำโน่นทำนี่ไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรพิเศษ แล้วก็ถามเธอกลับไปบ้าง เธอก็ตอบว่าก็ยังไม่ได้คิดไว้ ถ้าคิดอะไรได้ก็คงทำและหางานอดิเรกอะไรสักอย่าง เมื่อทั้งคู่กำลังจะกลับ เพื่อนก็ส่งข้อความมาบอกว่าจะไปดื่มกันต่อที่ร้านอื่น และชวนทั้งคู่ไปด้วย แต่ฮาริมและรุ่นพี่ก็ไม่ไปด้วย ฮาริมชวนรุ่นพี่ไปดื่มกันต่อสองคน แต่เขาก็บอกว่ามันเกินพิกัดเขาแล้ว ถ้าดื่มเยอะกว่านี้ คงได้พามเรื่องแฟนเก่าออกมาแน่ๆ ทั้งคู่จึงแยกย้ายกันกลับบ้าน ต่อมาพระเอกก็ต้องมาจัดเตรียมงานพาร์ทไทม์ที่จะทำเค้กขึ้น โดยให้นางเอกมาช่วยงานเขาตามที่สัญญากันไว้ และในวันนี้ฮาริมก็มาเรียนทำเค้กด้วย เป็นการหาอะไรทำแก้เซ็งที่เธอซื้อคอร์สทำเค้กต่อจากคนอื่น พระเอกจึงไปเช็ครายชื่อดูว่าเธอซื้อคอร์สต่อมาจากใคร แล้วก็บอกว่าสงสัยคนซื้อจะลืมบอกเธอด้วยนะ คอร์สนี้ต้องทำเค้กเป็นคู่ ฮาริมหัวเสียมากที่ได้ยินแบบนั้น เพราะเธอไม่รู้รายละเอียดสำคัญแบบนี้เลย พระเอกก็บอกว่าคิมบาดาเป็นคนซื้อคอร์สนี้ หรือรุ่นพี่คิมนั่นแหละ แล้วเขาก็โผล่มาพอดีนางเอกดีใจที่เห็นรุ่นพี่คิมมาเรียนเค้กด้วย แล้วก็บอกไปว่าเธอมาทำงานพาร์ทไทม์ที่นี่ นางเอกก็แอบแซวรุ่นพี่เพราะเห็นคืนก่อนเขานั่งดื่มกับฮาริม ฮาริมก็บอกว่าเธอแค่มาซื้อคอร์สต่อจากเขาเท่านั้น เมื่อถึงตอนทำเค้ก ฮาริมจึงแอบบ่นกับรุ่นพี่คิมว่าเธอค้นหากิจกรรมสำหรับทำคนเดียวจู่ๆโพสต์ของเขาก็ขึ้นมาเลย นี่มันเรียกว่าทำคนเดียวกับผีนะสิ แบบนี้ฟ้องร้องข้อหาฉ้อโกงก็ได้นะ รุ่นพี่คิมก็ขอโทษ แกล้งบอกไปว่าไม่รู้ว่าต้องทำเป็นคู่ ฮาริมก็ยังหงุดหงิดไม่หาย ทำเค้กไปก็อารมณ์เสียไป ด้านนางเอกก็มาถามพระเอกว่าคังซานหนุ่มที่เธอแอบชอบสเปคผู้หญิงเป็นแบบไหน พระเอกก็ได้แต่บ่นว่าถังขยะเต็มแล้ว พื้นห้องครัวก็สกปรกด้วย นางเอกจึงบอกว่าเธอจะทำทุกอย่างทั้งหมดเอง พระเอกก็บอกให้นางเอกไปทำตอนนี้เลย นางเอกก็รีบไปทำอย่างขยัน เพราะต้องการรู้เรื่องคังซานจากพระเอก ด้านรุ่นพี่คิมกับฮาริมก็ยังวุ่นวายกับการทำเค้ก ทำไปก็ทะเลาะกันไป จนทั้งคู่อยากทำคนเดียวซะมากกว่า ต่อมาฮาริมจึงได้ถามรุ่นพี่คิมว่าทำไมเลิกกับแฟนล่ะ เขาก็สงสัยว่าเธอรู้ได้ยังไง ฮาริมก็บอกว่าตอนเมาเขาเป็นคนบอกเธอเอง แต่ถ้าไม่อยากเล่าก็ไม่เป็นไร รุ่นพี่คิมจึงเล่าให้ฟังว่าอิ่มตัวกับความรัก เลยบอกเลิกแฟน และให้เธอไปอังกฤษตามที่เธอตั้งใจไว้ ยังไงเธอก็รอให้เขาบอกเลิกอยู่แล้ว ถึงจะดูเหมือนทิ้งเธอก่อน แต่รู้สึกเหมือนตัวเองถูกทิ้งมากกว่า เพราะใจเธอไม่อยู่กับเขานานแล้ว ก็เลยเลิกกับเธอ อาริมก็บ่นว่าแฟนนายนี่แย่เนาะ แต่รุ่นพี่ก็บอกว่าไม่แย่หรอก ฮาริมรู้สึกว่ารุ่นพี่คิมเป็นคนดี แม้จะเลิกกับแฟนไปแล้ว แต่ไม่เคยพูดถึงเธอในทางที่ไม่ดีเลย หลังทำเค้กด้วยกันเสร็จทั้งคู่ก็แยกย้ายกันกลับ ต่อมาทั้งคู่ดันบังเอิญมาเจอกันในงานนิทรรศการรูปภาพแห่งชีวิตอีก จนฮาริมคิดว่านี่เขาแอบตามเธอมาหรือไง เพราะเธอไม่ชอบความบังเอิญแบบนี้เลย หลังจากดูภาพด้วยกันไปเรื่อยๆ รุ่นพี่มาถามฮาริมว่าจะเข้าฟังบรรยายด้วยไหม ฮาริมก็บอกว่าเธอมาเพื่อสิ่งนั้นเลยแล้วก็อดถามไม่ได้ว่าทำไมมาเดินตามเธออยู่แบบนี้รุ่นพี่ก็บอกว่าไม่ได้เดินตามเธอนะมางานเดียวกันมันก็ต้องเจอกันอยู่แล้วทั้งคู่เดินดูของในงานด้วยกันแล้วเพื่อนของฮาริมก็โทรมาแซวว่ามีคนเห็นเธอออกเดทกับผู้ชายในงานนิทรรศการฮาริมรีบบอกเพื่อนว่าเดทบ้าอะไรเธอแค่เจอกันโดยบังเอิญเพื่อนก็แซวใหญ่ว่าจะมีแฟนแล้วเหรอเนี่ยฮาริมเลยหงุดหงิดใส่เพื่อนแล้วก็รีบวางสายไปเมื่อดูของเสร็จรุ่นพี่คิมจึงชวนฮาริมไปกินอะไรด้วยกันฮาริมเลยชวนไปดื่มเบียร์ซะเลยรุ่นพี่ก็ถามว่าทำไมยังไม่มีแฟนล่ะเพราะเขาแอบได้ยินตอนเธอคุยโทรศัพท์กับเพื่อนฮาริมบอกว่าเธอแค่ไม่สนใจเรื่องนี้เพราะคิดว่าไม่จำเป็นอยากใช้ชีวิตตามใจตัวเองพอมีแฟนชีวิตจะวุ่นวายขึ้นต้องโทรหาแฟนทะเลาะกันแล้วก็ต้องมาง้อคืนดีกันอีกไม่อยากเสียความรู้สึกโดยไม่จำเป็นถ้าเลิกกันก็จะกลายเป็นคนแปลกหน้าในพริบตาเดียวรุ่นพี่คิมก็เห็นด้วยและเข้าใจเหตุผลแต่ก็บอกว่าถึงจะกลายเป็นคนแปลกหน้าแล้วเลิกกันแต่ยังไงก็ยังเหลือความทรงจำดีๆกันอยู่มันก็คุ้มที่จะลองนะหลังจากดื่มเบียร์เสร็จรุ่นพี่คิมถามว่าพรุ่งนี้จะมาดูการแสดงอีกไหมถ้าเขาทำให้อึดอัดเขาจะไปดูวันอื่นก็ได้จะได้ไม่ต้องเจอกันแล้วก็ขอให้เธอดูให้สนุกในวันพรุ่งนี้ฮาริมจึงได้ชวนรุ่นพี่มาดูการแสดงด้วยกันแล้วก็บอกว่าถ้ามีคนวิจารณ์ให้ฟังมันคงไม่น่าเบื่อดีต่อมาพระเอกเอาเค้กให้นางเอกลองชิมและได้ถามเรื่องไปเดทกับคังซานเป็นยังไงบ้างแต่นางเอกก็ไม่พูดถึงและเปลี่ยนไปคุยเรื่องเค้กแทนพระเอกจึงได้ถามว่าทำไมวันนี้ไม่ถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องคังซานอีกนางเอกก็บอกไปว่าเธอไม่อยากรู้เรื่องอะไรแบบนั้นแล้วต่อมารุ่นพี่คิมส่งข้อความมาบอกฮาริมว่าคงไปดูงานแสดงด้วยไม่ได้แล้วเพราะเขามีธุระด่วนเมื่อฮาริมมาที่ร้านที่พระเอกทำงานอยู่ก็ได้เห็นรุ่นพี่คิมมากับสาวคนนึงเธอจึงคิดว่าเป็นแฟนเก่าของเขาเพราะได้ยินเขาถามเรื่องไปอังกฤษฮาริมรู้สึกหงุดหงิดใจจึงได้กลับไปโดยไม่เข้าไปในร้านเมื่อนางเอกเอาขยะออกมาทิ้งและได้ยินลูกค้าสาวๆพูดกันว่าจะเข้าไปขอเบอร์ของพระเอกด้วยนางเอกรีบมาแอบฟังดูว่าเขาจะให้ไปหรือเปล่าเมื่อสาวๆถามว่าพระเอกมีแฟนหรือยังหรือขอเบอร์ได้ไหมพระเอกก็บอกไปว่ายังไม่มีแฟนแต่ก็ไม่ได้ให้เบอร์สาวๆไปด้วยนางเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็แอบอมยิ้มต่อมานางเอกเอาเรื่องนี้มาเล่าให้เพื่อนฟังว่าอาการแบบนี้มันเป็นยังไงเธอรู้สึกว่าพระเอกวนเวียนอยู่ในหัวเธอตลอดตอนแรกๆที่ไปทำงานด้วยกันเขาก็เอาแต่ใช้เธอทำโน่นทำนี่ไม่ว่าเธอจะเสนออะไรเขาก็บอกว่าไร้ประโยชน์ขัดหูขัดตาไปซะหมดถากถางเธอทุกอย่างแต่แล้วเธอก็พบว่าตอนที่เธอทำงานพลาดเขากลับไม่โกรธแถมยังช่วยเธอแก้ปัญหาเหล่านั้นอีกแถมเมื่อเห็นว่าเธอยุ่งมากอะไรที่เขาช่วยได้ก็จะช่วยเสมอรวมทั้งยังออกหน้ารับลูกค้าที่ตำหนิแทนเธอด้วยจากที่ไม่สนิทกันพอมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเธอก็มักบ่นให้เขาฟังบ่อยๆหลังจากได้ระบายก็ทำให้รู้สึกดีขึ้นแบบนี้หมายความว่าเธอชอบเขาหรือเปล่าเพื่อนก็บอกว่านางเอกคงชอบเขาเข้าแล้วแต่นางเอกก็บอกเพื่อนไปว่า ยังไงพระเอกก็ไม่ใช่ผู้ชายในสเปคของเธอเลยสักนิด เพื่อนก็บอกว่านางเอกคงสับสน บางทีสเปคที่คิดไว้ในหัว มันก็ต่างกับคนที่เรารักโดยสิ้นเชิงก็เป็นได้ เพื่อนจึงถามต่อว่าระหว่างคนในสเปคที่นางเอกดูดูกันอยู่ กับคนที่นางเอกเพิ่งเล่าถึงอย่างพระเอกเนี่ยนางเอกปฏิบัติกับพวกเขาต่างกันไหมในสถานการณ์เดียวกันนางเอกแทบไม่อยากรู้ว่าคังซานหนุ่มในสเปคของเธอไปไหนบ้างหลังเลิกเรียนแล้ว แต่กับพระเอกเธอสนใจอยากรู้ตลอดว่าเขาจะไปไหนบ้าง เพื่อนๆจึงฟันธงว่าพระเอกคือคนที่นางเอกชอบจริงๆ ส่วนพระเอกก็แอบมีใจให้นางเอกโดยไม่รู้ตัว เขาแอบจัดต้นคริสต์มาสไว้ที่ร้านด้วย ทั้งที่เมื่อก่อนนางเอกชวนจัดแต่เขาก็ไม่ทำ แล้วก็ยังชวนนางเอกไปกินเลี้ยงด้วยกัน บอกว่าเถ้าแก่ให้บัตรมาสองใบนางเอกจึงได้ชวนเขาไปกินเนื้อย่างด้วยกัน ด้านฮาริมก็เริ่มมีใจให้กับรุ่นพี่คิม แต่กังวลเรื่องที่เขากลับไปคบแฟนเก่าหรือเปล่า เพื่อนจึงแนะนำว่าให้ถามไปตรงๆ ให้รู้เรื่องไปเลย ว่าเขากลับไปคบจริงไหม จะได้รู้ว่าควรทำยังไงต่อไป ฮาริมจึงได้โทรหารุ่นพี่คิมและนัดเขาออกมากินอะไรด้วยกัน บอกว่าเพราะเขาผิดนัดเธอเมื่อวันก่อน คราวนี้จะให้เขาเลี้ยงด้วย พระเอกกับนางเอกมากินเนื้อย่างกัน พระเอกก็ถามว่าได้ข่าวว่านางเอกเลิกกับคังซานแล้วจริงหรือเปล่า นางเอกก็บอกว่าก็เป็นเพื่อนกันดีกว่า แล้วก็บอกว่าแอบรู้สึกผิดหน่อยๆอยู่นะ เพราะพระเอกนั้นเป็นพ่อสื่อให้แท้ๆ แล้วก็ถามว่าเขารู้ได้ยังไง พระเอกบอกว่าคังซานเล่าให้ฟัง แต่ไม่ได้เล่าอะไรมากหรอก แล้วนางเอกก็บังเอิญเจอรุ่นพี่คิมและฮาริมที่มาที่ร้านเนื้อย่างเดียวกันด้วย รุ่นพี่คิมเสิร์ฟเนื้อย่างให้กับฮาริมเป็นการใหญ่ บอกว่าจะย่างให้เอง เพราะคราวก่อนเขาผิดนัด แต่ก็แอบเห็นฮาริมดูเงียบๆไปนะวันนี้ เธอจึงได้ถามเรื่องที่อึดอัดใจอยู่ว่าเขากลับไปคบกับแฟนเก่าหรือเปล่า เขาก็ตอบว่าก็แค่ไปนัดเจอกันเท่านั้น เพราะแฟนเก่ากลับมาช่วงสิ้นปีพอดี ในใจก็แอบหวั่นไหวอยู่เหมือนกันนะ แต่พอได้เจอเธอจริงๆ แทนที่จะโหยหาหรือดีใจ กลับโล่งใจมากกว่า เหมือนรู้สึกว่าตัดใจได้แล้วจริงๆ ถึงตอนนี้จะโดนเพื่อนล้อ ก็บอกได้เต็มปากว่าตัดใจได้แล้ว แล้วรุ่นพี่คิมก็บอกว่าเขาจะไปออสเตรเลียช่วงสิ้นปีพอดี ฮาริมอยากรู้ว่าเขาจะไปนานแค่ไหน ด้านนางเอกก็ชวนพระเอกคุยไปเรื่อยๆ จนได้รู้ว่าเขาเคยมีแฟนมาก่อน เธอก็แอบดีใจ คิดว่าพระเอกจะไม่สนใจผู้หญิงซะแล้ว แล้วพระเอกก็บอกข่าวนางเอกว่า ต่อไปไม่ต้องมาทำงานพาร์ทไทม์แล้วก็ได้นะ เพราะเถ้าแก่ได้พนักงานใหม่แล้ว นางเอกทำท่าไม่อยากออก แล้วก็บอกว่าเธอโอเคกับงานนะ อยากทำต่อ แล้วก็ถามว่าถ้าเธอไม่อยู่เขาจะเศร้าไหม พระเอกก็บอกว่านางเอกก็คงดีกว่าพนักงานใหม่ เขาจะได้ไม่ต้องสอนงานใหม่ นางเอกจึงบอกว่าเธอจะทำต่อ ฝากบอกเถ้าแก่ให้ด้วย หลังจากกินเสร็จทั้งคู่ต่างแยกย้ายกันกลับ และบังเอิญเจอรุ่นพี่คิมกับฮาริมกำลังจะกลับพอดี ฮาริมบอกลารุ่นพี่และขอให้เขาโชคดีในออสเตรเลีย และกลับไปด้วยท่าทางเศร้าๆนางเอกเห็นเขาก็เลยบอกว่าเธอกลับบ้านทางเดียวกัน เธอจะช่วยดูฮาริมให้ รุ่นพี่ยังชวนนางเอกไปกินเลี้ยงกันก่อนเขาจะไปออสเตรเลียด้วยนางเอกบอกกับฮาริมว่า รุ่นพี่คิมเป็นห่วงนะฮาริมจึงบอกว่าเธอคงคิดเกินเลยไปเองคนเดียวเมื่อเธอรู้ว่ารุ่นพี่จะไปอยู่ออสเตรเลียนานถึงแปดเดือนในใจก็รู้สึกแปลกๆนางเอกจึงพอจะดูออกว่าฮาริมคงชอบรุ่นพี่ส่วนฮาริมก็ดูออกว่านางเอกชอบพระเอกและยังบอกนางเอกว่าปกติพระเอกไม่ออกไปกินอะไรกับผู้หญิงหรอกนะฮาริมจะเอาใจช่วยเชียร์ให้นางเอกนั้นได้ออกเดทกับพระเอกจริงๆนางเอกก็บอกว่าถ้าเป็นแบบนั้นเธอจะกลับมาเลี้ยงเลยล่ะต่อมาเมื่อมาทำงานพระเอกก็บอกกับนางเอกว่าเถ้าแก่ให้นางเอกทำงานต่อแล้วนะแต่เถ้าแก่จะย้ายเขาไปอยู่กะเช้าแทนเมื่อเขาสอนงานเด็กใหม่เสร็จแล้วก็จะย้ายไปนางเอกแอบเสียใจที่จะไม่ได้ทำงานกะเดียวกับพระเอกอีกเลยบอกความในใจไปว่าที่เธอตัดสินใจทำงานนี้ต่อก็เพราะพระเอกแล้วก็ตัดสินใจสารภาพรักกับเขาบอกว่าชอบเขาแล้วก็ถามเขาว่าคิดอะไรกับเธอไหมต่อมาพระเอกก็ย้ายไปทำงานที่กะเช้าแต่ในใจก็แอบวุ่นวายกับคำถามของนางเอกเมื่อเจอฮาริมมาที่ร้านกาแฟจึงได้ชวนเธอออกไปดื่มด้วยกันฮาริมถามพระเอกว่าแอบกุ๊กกิ๊กกับนางเอกอยู่หรือเปล่าเห็นท่าทางสนิทกันนะพระเอกจึงได้เล่าเรื่องที่นางเอกสารภาพรักให้ฟังแล้วเขาก็ตอบปฏิเสธเธอไปซึ่งเขาตอบนางเอกไปว่าเขาไม่คิดจะมีแฟนนางเอกถามว่าไม่ชอบเธอเหรอพระเอกก็บอกว่าไม่เกี่ยวกับชอบหรือไม่ชอบแต่ไม่อยากมีแฟนเฉยๆเพราะเขายุ่งกับการทำงานและไม่อยากใช้เวลากับการคบใครนางเอกก็บอกว่าไม่ได้ขอให้คบกันสักหน่อยแค่ทำเหมือนเดิมตอนนี้ก็ได้ถ้ามีเวลาก็ไปกินข้าวด้วยกันบ้างติดต่อกันบ้างหลังจากนั้นพระเอกก็ไม่ได้เจอนางเอกอีกฮาริมบอกว่านางเอกน่ารักดีนะคิดว่าพระเอกจะคบกับเธอซะอีกแล้วถามพระเอกว่าเสียใจไหมที่ปฏิเสธนางเอกไปพระเอกได้แต่ทำหน้านิ่งๆแล้วก็ไม่ตอบอะไรฮาริมยังบอกต่อว่าการสารภาพรักมันไม่ได้ง่ายเลยนางเอกเป็นคนที่ใจกล้าจริงๆสุดยอดไปเลยส่วนนางเอกก็นัดมากินเลี้ยงกับรุ่นพี่คิมแล้วก็เล่าเรื่องที่เธอโดนปฏิเสธมาให้เขาฟังด้วยจึงได้บอกกับรุ่นพี่ไปว่าถ้าไม่คิดถึงแฟนเก่าแล้วถ้าชอบพี่ฮาริมก็คว้าเธอไว้สิเรื่องจะได้จบรุ่นพี่ก็บอกว่าเขายังไม่ได้คิดถึงเรื่องความสัมพันธ์ครั้งใหม่อีกอย่างจะไปอยู่ออสเตรเลียนานด้วยถ้าไปคบฮาริมตอนนี้มันดูไร้ความรับผิดชอบอยู่นะนางเอกเลยถามว่าฮาริมรู้ไหมว่ารุ่นพี่คิดยังไงรุ่นพี่ก็บอกว่าคงไม่รู้หรอกเพราะไม่ได้บอกนางเอกจึงบ่นว่าจะไม่ชอบหรือไม่พร้อมก็ควรบอกไปสักอย่างฮาริมจะได้ตัดสินใจจะไปต่อหรือพอแค่นี้อย่าให้ความหวังลมๆแล้งๆกันสิต่อมาเมื่อรุ่นพี่เก็บของเตรียมตัวไปออสเตรเลียเขาก็คิดถึงฮาริมขึ้นมาจึงได้โทรไปนัดเธอออกมาเจอกันแล้วก็บอกว่าควรบอกลากันก่อนจะไปแล้วก็เล่าให้เธอฟังว่าการได้เจอเธอที่ผับรายวันในช่วงที่จิตใจยับเยินทำให้เขารู้สึกดีขึ้นมาและเธอคือคนเดียวที่เขาเล่าทุกอย่างให้ฟังอยากขอบคุณที่ทำให้เขารู้สึกดีขึ้นฮาริมจึงได้พูดความในใจของเธอออกมาบ้างไม่รู้ว่าเรียกว่าชอบเขาจริงๆไหมหรือแค่รู้สึกว่าเขาพิเศษกว่าคนอื่นเพราะเป็นผู้ชายคนแรกที่เธอคุยด้วยแต่ก็บอกรุ่นพี่ไปว่าไม่ต้องกดดันหรอกเธอยังรู้สึกทึ่งตัวเองเลยที่รู้สึกอยากอยู่กับใครจริงๆขึ้นมาสักคนเพราะเธอโสดมาตั้งแต่เกิดนี่ถือเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่มากรุ่นพี่ยังซื้อเคสโทรศัพท์เป็นของขวัญวันคริสต์มาสให้ฮาริมด้วยแล้วฮาริมก็บอกลาขอให้เขามีความสุขในวันคริสต์มาสอย่างน้อยฮาริมก็เข้าใจความรู้สึกว่ารักเป็นยังไงและตอนนี้เธอก็ไม่สงสัยเรื่องความรักอีกแล้วเธอดูหนังรักได้เข้าใจขึ้นเหมือนคนอื่นๆทั่วไป ระหว่างที่พระเอกมาทำงานเห็นกระดาษเช็ดชูที่นางเอกพับเป็นรูปต้นไม้คริสต์มาสไว้ให้กับเขาและบอกว่าไม่ใช่ของทุกอย่างจะไร้ประโยชน์หรอกนะ พระเอกก็รู้สึกว่ามันสวยดี และจริงอย่างที่นางเอกพูด เขาจึงตัดสินใจไปหาเธอนางเอกผู้เกลียดวันคริสต์มาสเพราะเธอไม่ชอบการอยู่คนเดียว แต่ดูเหมือนคริสต์มาสปีนี้ เธอจะไม่ต้องเกลียดมันอีกแล้ว เพราะพระเอกโผล่มาและชวนเธอไปกินข้าวด้วยกัน แล้วก็บอกว่าเหลือเวลาอีกตั้งสองชั่วโมง กว่าจะพ้นวันคริสต์มาสนางเอกยิ้มแล้วก็ตอบตกลง และแล้วความสัมพันธ์ครั้งใหม่ระหว่างทั้งคู่ก็เริ่มต้นขึ้น การเกลียดวันคริสต์มาสของแต่ละคนมีเหตุผลต่างกัน แต่หลังจากได้พบกัน นั่นทำให้วันคริสต์มาสของพวกเขามีความหมายมากขึ้นกว่าเดิม